นี่ดูบรรยากาศในร้าน บรรยากาศดีมากเลยปลาที่นี่เขานำเข้านะครับ มันเลยราคาสูงนะ อันนี้ทูน่านะ สดมากเลยแดงมากเลย แล้วก็นี่อันนี้แซลมอน โอโทโร่นะเนี่ย เกี๊ยวซ่าใหญ่มาก ดูเลย
ไก่ทอดคาราเกะค่ะ อาม่ากินของเด็ก
เผ็ดมากเลย แต่อร่อยแซ่บ นี่มาแล้วนะครับ อันนี้เป็นของทอดนะของร้านนี้นะ สวัสดีครับทุกคน วันนี้พบกับ Alice Lock Pao นะ วันนี้อลิสไม่ได้มา พรุ่งนี้อลิสจะไปโรงเรียนแล้ว ก็เลยมาไม่ได้นะ วันนี้มากินข้าวร้านชาการิกิ สี่สามสอง นะครับ อันนี้เรียกว่ามาซ้ำอยู่โครงการเดอะอินพระรามสาม นี่ดูบรรยากาศในร้าน บรรยากาศดีมากเลย เออ ฝั่งนี้ด้วย อ่า นี่มากับอากง มากับม่าด้วย เดี๋ยวถ่ายอาม่าให้ดู
อาม่ามาเป็นตัวประกอบในการถือกล้องค่ะ
อ่ะ อ่าเดี๋ยวเราจะมาดูครับเมนูร้านสการิกิ สี่สามสอง นะครับ ร้านเนี่ยเขามีหลายสาขาด้วย อันนี้จะเป็นข้าวคุโรเบะ โอ้ปลาที่นี่เขานำเข้านะครับ มันเลยราคาสูงนะ ปลาฮงมากุโระจากหมู่เกาะโกโตะจังหวัดนางาซากิ คุโรมากุโร่ที่ได้รับคำกล่าวว่าเป็นมากุโร่ชั้นสูง และมีเนื้อที่อร่อยที่สุดในบรรดามากุโร่ทั้งหมด ด้วยสีของลำตัวพบเห็นได้ยาก จึงได้รับการขนานนามว่า Black Diamond นะครับ ไม่น่ากินแล้วมันไม่เหมือนที่อื่นเลย ต่อมานี่จะเป็นพวกวัตถุดิบนะครับ ต้องอ่านนะเนี่ย ถ้าไม่อ่านไม่รู้ ไข่ไก่ยังมาจากที่ญี่ปุ่นเลย โอคุอุมะ นำเข้าหมดอ่ะ มาที่นี่อร่อยเพราะว่าเขานำเข้าของเขานำเข้าหมดเลย อันนี้จะเป็น Platinum Course นะ สามารถสั่งทานได้สี่ท่านขึ้นไป มีเครื่องดื่ม แล้วก็มีของกินนะ หนึ่งพันสองร้อย บาท อ๋อ นี่เป็นเซตคือได้ขนาดประมาณนี้ พวกเบียร์ อาซาฮี draft beer นะ มีวิสกี้ มีชูไฮ ชูไฮคือน้ำผลไม้ เมนูแปลกๆเยอะ โชจูนะ อันนี้เป็นชานมไข่มุก อูเครื่องดื่มเยอะมากเลย อันนี้คือเป็นพวกโปรโมชั่นเบียร์ มานี่หน้าของอาหารละ อันนี้เป็นกุ้งแดง อันนี้เป็น appetizer อันนี้มากุโระนะครับ สี่ร้อย ห้าร้อย หกร้อยเก้าสิบเก้า จะมีโอโทโร่นะ อากามิซาซิมินะ อันนี้จะเป็นรวมซาซิมิ รวมพวกของดิบต่างๆ ไก่เซน หอยเม่นพวกนี้จะเป็นของนำเข้าหมดราคาจะสูงอันนี้จะเป็นโปรโมชั่นซูชิสองชิ้นหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทพวกนี้จะเป็นเนื้อพรีเมียมนิดนึงนะข้าวปั้นหน้าปลาไหลข้าวปั้นหน้าวากิวข้าวปั้นกุ้งแดงกุ้งหวานไข่ปลาข้าวปั้นหน้าหอยเชลล์หน้านี้จะมีตั้งแต่ราคาหกสิบหกบาทแล้วก็เก้าสิบเก้าบาทถ้าเป็นมากุโระจะจะแพงอันนี้จะเป็นซูชิเซ็ตนะจะมีรวมหลายอย่างมีข้าวปั้นข้าวห่อสาหร่ายนะครับอันนี้เรียกว่าปากินะพวกข้าวห่อสาหร่าย อันนี้โล นี่ทาโกยากินะครับแต่ที่นี่มีหลายหน้านะมีพอนซ่าซอสโชยุซอสทาโกยากิร้านนี้น่าจะเด็ดนะเพราะราคาสูงสามร้อยเก้าสิบ สิบหกชิ้นโอโคโนมิยากิ พิซซ่าญี่ปุ่นมันเป็นแบบ mix นะอันนี้เป็นกุ้งกุ้งหมูปลาหมึกนะครับอันนี้ยากิโซบะร้านนี้เขาทำอาหารอร่อยนะอันนี้ของทอดที่ไม่แพงมาก คุชิคัตสึแนะนำนี่เลยเป็น sausage เป็นไส้กรอก เยอะนะมียี่สิบกว่าอย่างสั่งเป็นรวมก็ได้นะครับห้าชิ้นสิบชิ้นเลือกได้เกี๊ยวซ่าอร่อยกินน่ากิน ชิ้นใหญ่อันนี้วากิวนะครับเนื้อ สเต็กนะครับ โหเมนูเยอะนะ โอมิวากิวนะครับขายเนื้อมาได้เลยนะ แกงกะหรี่มีกะเพราด้วย สองร้อยสี่สิบ แปลกมากเลยสลัด กินเป็นตัวนี้นะยำแซลมอนสลัดนะครับ ยำแบบไทยเผ็ดเลยแหละพวกนี้ก็สลัดเหมือนกัน appetizer นะครับพวกนี้เต้าหู้หวานอ๋อพวกผัดผัดนะกิมจิผัดอะไรพวกนี้เอออันนี้พวกทอดไก่คาราเกะเฟรนช์ฟรายนะครับเทมปุระสกาชิกิไก่ทอดนะครับอันนี้เขาใช้พ้องเสียงนะไปยำทำเป็นลาบนี่ไส้กรอกนะครับไส้กรอกนี่ก็น่ากินนะวันนี้ที่เราสั่งนะเป็นเมนูยอดนิยมเลยนะอันนี้ทูน่าซาซิมิดูน่ากินไหม
น่ากิน
น่ากินนะร้านเนี้ยซาซิมิเขาดูน่ากินมากเลยอันนี้จะเป็นแซลมอนนะซาซิมิ ตอนนั้นที่มาถ่ายอ่ะคือมันหลายปีแล้วที่ยังเด็กมากแล้วก็อย่างหนึ่งตอนนั้นเรายังตัดต่อไม่ค่อยดีถ่ายไม่ค่อยเก่งวันเนี้ย ก็เลยมาซ้ำร้านนี้เขาบอกว่าเชฟเป็น เป็นคนญี่ปุ่นเลยป้าป้าเชฟเป็นคนญี่ปุ่นใช่ไหม
ใช่ไหมคะโก ญี่ปุ่นใช่ไหมคะเจโก
อ๋อ อ่ะ
ทำไมอย่างนั้น
อากงบอกว่า อากงบอกว่าเชฟมาจากญี่ปุ่นแต่เป็นคนบุรีรัมย์ <laughs> นี่อันนี้ทูน่านะสดมากเลยแดงมากเลย แล้วก็นี่อันนี้แซลมอน มาอีกอันนึง
นี่ทำไมปลาติดเยอะจังคะคุณ
ร้านนี้ต้องกินของดิบมาม่าซูชิใช่แล้วก็นี่น้ำชาเขา เหมือนน้ำเปล่าครับ <laughs> นี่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  อันนี้ให้ทายนี่อะไรทายดู
อาม่าไม่รู้ค่ะคุณต้องเฉลย
โอโทโร่นะเนี่ย
ใหม่ทีคะ
โอโทโร่
โอโทโร่
มันคือทูน่าแหละแต่มันตัวใหญ่แล้วมันก็เป็นส่วนที่ไม่แน่ใจมันเป็นส่วนไหนนะแต่ เป็นส่วนที่แพงของปลาทูน่าแหละ ได้มาชิ้นหนึ่งอากงให้ชิมเดี๋ยวจะลองชิมดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้างโอโทโร่ก่อนเลย กงบอกโอโทโร่อร่อยนะมันจะเหมือนกับจะมีมันแทรกอะแล้วก็สีมันจะออกแบบว่าแดงส่วนหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งจะออกชมพู อร่อยมาก เนื้อแบบดีมากนุ่มมากร้านนี้ทูน่าดีนะครับไม่เหมือนทูน่าทั่วๆไป ลื่นเลย อันนี้จะเป็นทูน่านะเห็นไหมสีมันจะแดงทั้งอันเลยเมื่อกี้มันออกข้างหนึ่งแดงข้างหนึ่งชมพูนะอันนี้มันจะมีความเหนียวนิดนึง โรโร่มันจะลื่นเลยกัดกินแล้วขาดเลยนี้มันเนื้อมันจะมีความเป็นความเหนียวกว่ามันเป็นคนละส่วนกันอร่อยมากเลยสุดยอด ที่นี่ทูน่าดีมากนะอันนี้นะแซลมอน แซลมอนมันก็ไม่เหมือนที่อื่นอ่ะ อร่อยมาก แซลมอนยังดีอ่ะ เนื้อนิ่มมากละลายในปากเลยอันนี้เป็นสาหร่ายนะ
อันนี้ซอสอะไร
มันกินกับพวกปลาดิบจิ้มได้ อร่อยอันนี้เป็นซูชิอันนี้โปรโมชั่นนะหกสิบหกบาทสองชิ้นเวลาจิ้มเขาจิ้มอย่างนี้นะจิ้มอย่างนี้
จะได้กินเดี๋ยว
อร่อยมากเดี๋ยวมาดูเกี๊ยวซ่า เกี๊ยวซ่าใหญ่มากดูเลย นึกว่าหิวกล้วย <laughs> เหมือนหิวกล้วยเลยใหญ่มาก แปลกนะ โอ้โหไส้เยอะมากเลยเดี๋ยวลองชิมดูนะเป็นยังไงบ้างจริงๆที่นี่เน้นปลาดิบนะปลาดิบอร่อยแต่ม่าชอบกินพวกของทอดนี่นี่น้ำจิ้มอยู่นี่ม่าม่าไทย เกี๊ยวมันมีเหมือนน้ำน้ำด้วยอะม่าเหมือนเตี๋ยวหลงเป่า
ครับ
อร่อยมากเลยนี่
ส่งไปครับ
อันนี้คือซาบะ
ซาบะ
ย่างซีอิ๊ว
ย่างซอส
อ่ะเดี๋ยวลองชิมดู
เขามีไม้ไม้คืออะไร
ดูดิ ควันร้อนๆเลยม่าดูดิม่าเห็นปะ
อืม
อ่ะนี่นะ อร่อยมาก ดีจริงอ่ะร้านนี้เยี่ยมแนะนำ อ่านี่มาแล้วอันนี้คือยำแซลมอนแซลมอนยำไทย เดี๋ยวลองกินดู มันจะมีพริกหยวก มีผักมี แตงกวาญี่ปุ่น
จะได้ไม่เลี่ยนเอาผักโรยผักมันนิดนึง
เผ็ดมากเลย แต่อร่อยแซ่บ
ไก่ทอดคาราเกะค่ะ อาม่ากินของเด็ก ไม่กินดิบค่ะอาม่ากินไม่เป็น มันเหม็นข้าวเลยต้องกินไก่ทอดคาราเกะค่ะแต่ยังไม่รู้เป็นไงนะคะพ่อมากไม่เคยกินเลย อืมอร่อยเหมือนเจ็ดบุญว่าจริงๆค่ะ สุดยอด
นี่มาแล้วนะครับอันนี้เป็นของทอดนะของร้านนี้นะ เป็นของชุบแป้งทอดเขาเรียกว่าคุชิคัตสึอันนี้มีเห็ดหอมหน่อไม้ฝรั่งทอดมีไส้กรอกแล้วก็มีไก่
แล้วก็หมูทอด
แล้วก็หมูทอดนะครับสั่งมาหกไม้เดี๋ยวลองดูเดี๋ยวเอานี้ก่อนอ่าโอ้กรอบมากดูท่าทาง ไม้ละเท่าไหร่อ่ะมา
สามสิบกว่าบาทสิบกว่าบาทแล้วแต่นะคะถ้าผักจะถูก
อ๋อ อืมไม่แพงด้วยไม้ละสามสิบกว่าบาทเองแล้วน้ำจิ้มเขาอันไหนอะน้ำจิ้มมันจะเหมือนชุมเทมบุระป่ะมา
เค็มแน่ๆเลย work ไหม
แป้งมันบางกรอบอร่อยนะ เดี๋ยวลองไส้กรอกดูมาไส้กรอกมาลองหั่นดู
เอาช้อนนะคะ
เดี๋ยวลองดู
ใช่หรือเปล่ามันมันต้องดูนะ
ใช่ใช่นี่ไส้กรอก
ธรรมดา
อร่อยนะเหมือนแป้งมันเหมือนเคลือบ มันเหมือนเคลือบข้างนอกไว้เลยอ่ะเคลือบอ่ะแป้งมันเกาะทั่วเลย
โอเคได้แล้วนะ
ไส้กรอกอร่อยไส้กรอกลมควันเดี๋ยวลองนี่อีกอันหนึ่ง
นี่คือไม่ไก่ป่า
นี่อร่อยมาก
เฮ้ย
อันนี้เป็นมันนะครับ
บน
เอออร่อย
อันนี้ อันนี้เห็ด
มันไม่เหมือนเทมปุระ ร้านที่ทำอาหารเก่งมากแป้งมันเคลือบอยู่ข้างนอกอร่อย อร่อยมากแต่ไส้กรอกอร่อยนะไส้กรอกใช้ได้เลย
เหรอ
เก่งบุญเป็นไงบ้าง
อร่อยมากครับ
ใครที่อยากกินอาหารญี่ปุ่นแท้ๆเลยนะมาที่นี่เลยครับที่นี่คุณภาพดีจริงๆคอร์สมันอาจจะสูงนิดนึงนะแต่คุณภาพดีแล้วก็ที่นี่เขามีบริการเป็นเบียร์บุฟเฟ่ต์นะ แต่นี่ไม่ได้ทาน มาได้นะฝากกดติดตามช่อง Alice Lock Pao ด้วยนะครับอันนี้เป็นมินิรีวิวเล็กๆเพราะว่าที่นี่เราเคยมา ถ่ายแล้วนะครับแต่วันนี้ก็คือมาซ้ำอีกทีหนึ่งมาถ่ายใหม่นะครับก็เลยให้ดูว่าวันนี้เรากินอะไรบ้างนะครับรสชาติเป็นยังไงบรรยากาศเป็นไงคนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นั่งสบายๆปกติเดี๋ยวข้างนอกเนี่ยจะมีดนตรีสดด้วยแล้วก็จะมีเบียร์แต่วันนี้เป็นวันจันทร์นะฝนตกด้วยก็เลยคนไม่มีอ่ามาแพนไปดูหน่อย ให้เห็นข้างนอกตรงเนี้ยบีบมุมบรรยากาศเห็นปะ โอเคไงก็ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามช่อง Alice Lock Pao ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
อย่าลืมกดติดตามให้นะคะแล้วเป็นกำลังใจที่อยู่ไปนะ